โอ้ย โอ้ย ฮัลโหลทุกท่าน เออ เออ สวัสดีครับผม เออ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ อ่า เออ เดี๋ยวแป๊บนึง เออ เมื่อกี้คือว่าหนูลืมเปิดเน็ตค่ะทุกคน ก็ ก็เลยหายไป ก็คือหนูก็มาไลฟ์ใช่ไหม แต่ว่าไม่ขึ้นอะไรเลย ก็คือคนไม่ขึ้น คอมเมนต์ไม่ขึ้น ทุกอย่างไม่ขึ้น หนูก็รอไปประมาณหนึ่งนาทีนะ หนูก็เลยแบบเออทำไมหนึ่งนาทีแล้วยังไม่มีคนมาดูเราอีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บก็เลยเออดูเน็ตเอ้ยไม่ได้เปิดเน็ตดีกว่าเพราะว่ายังไม่ได้เปิดเน็ตพอหนูไปเปิดเน็ตใช่ไหมแล้วหนูไม่มันก็ยังเปิดไม่ได้พอมันไปยังเปิดไม่ได้หนูก็เลยปิดไลฟ์แล้วตอนแรกหนูก็นึกว่าแบบเออฉันไลฟ์ไม่ได้แล้วแหละฉันก็คงแบบว่าเออคงไลฟ์ไม่ได้ก็เลยพิมพ์ลงไปใน ไอ จี ว่าแบบว่าเออไม่ใช่ลง ไอ จี เออหนูเล่นหนูไลฟ์ไม่ได้แล้วนะแต่ว่าหนูก็ยังมาไลฟ์ทุกคนแล้วก็หนูก็เลยแบบว่าเอองั้นปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่แล้วพอหนูปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ใช่ไหมมันก็ได้เฉยเลยแล้วหนูก็มาไลฟ์นะคะทุกคน เอ้ยแต่มันเบลอเหรอไม่เป็นไรหรอกก็เอ้ยคือตอนนี้เนี่ยเหมือนกำลังแบบ มันมันเป็นสีแดงอะทุกคน ก็เอ่อโอเคมั้งอ่า ยังได้อยู่แหละใช่ไหม ยังมีคนดูอยู่ได้ใช่ไหมตอนนี้เออใช่ใช่ไหม คือแบบงงมากเมื่อกี้ ปีโป้ เดอะ แรปเปอร์นะคะทุกคนนี่วันนี้ เอากีตาร์มาเอากีตาร์มาเอากีตาร์มาก็ไม่ต้องสงสัยว่าหนูจะมาทำอะไรนะคะเพราะว่าเอามาตั้งโชว์เฉยๆเออไม่ใช่ เออเนาะ <laughs> วันนี้ก็ นั่นแหละก็เอากีตาร์มาตั้งเฉยๆไม่ได้จะคิดจะเล่นเลยจริงๆไหนมีใครบอกว่าอะไรด้วยใช่เน็ตหนูไม่ดีคือแบบว่า เดือนนี้หนูใช้เน็ตไปเยอะมากทุกคนแล้วก็มันเยอะจนเกิน limit ไปแล้วแล้วตอนนี้มันก็แบบ เอ่อไม่รู้เลยว่ามันยังได้ไหมคือตอนนี้มันขึ้นประมาณ สองร้อยกิกะไบต์เหลือร้อยหนึ่งแล้วคือมันขึ้นเป็นสีแดงคือปกติถ้าไลฟ์มันจะขึ้นเป็นสีเขียวทุกคนแต่คือตอนนี้